โรคระบาดนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของใครแล้วก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเรามีหน้าที่ ที่จะ ดูแลแก้ไข ให้ ดีที่สุด
ฝากเป็นกำลังใจให้คุณหมอกับพยาบาลด้วยค่ะ
ผมกราบเทิดทูนพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับ ขอพระองค์ท่านทรงพระเจริญนะครับแต่ได้เล็งเห็นในประชาชนและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ปลอดโรคปลอดเชื้อปลอดภัยนะครับ
การที่ได้ตู้มาค่ะก็ทำให้หมอเนี่ยมี การทำงานที่ดีขึ้น คือด้วยตัวชุดมันร้อนนะคะแล้วก็คนไข้ที่ปริมาณที่เราจะต้องตรวจเนี่ยค่ะมันเยอะมากค่ะ การทำก็เป็นไปด้วยความลำบาก แล้วก็คิดว่าการได้ห้องตรวจเชื้อเนี่ยมันก็สามารถลดการแพร่กระจายเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจอะค่ะ หมอก็รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
รู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยจะนำนวัตกรรมห้องตรวจหาเชื้อและเครื่องช่วยหายใจที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้ ไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 อย่างดีที่สุด และเพื่อเป็นเครื่องมือป้องกัน ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานเป็นแนวหน้า ซึ่งเป็นกำลังหลักในการรักษาผู้ป่วยให้มีขวัญ มีกำลังใจ และมีความปลอดภัย ในการปฏิบัติงานต่อไปครับ
ปลื้มใจมากที่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้วได้อยู่ในแผ่นดินที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใยประชาชนเช่นนี้ค่ะ
เมื่อได้ทราบข่าวว่าจะมีตู้พระราชทานมา ต้องบอกเลยนะว่าลึกๆเนี่ยมันเหมือนฟ้าประทานมา ดีใจว่า ไม่ใช่ทำโดยลำพังนะยังมีคนเห็นนะว่าทีมงานลำบากพระองค์ท่านส่งมาให้แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยวพระองค์ท่านยังเห็นความลำบากของพวกเราอยู่มันเป็นแรงบันดาลใจไงให้เราอยากทำงานอยากทำต่อเพื่อประชาชน
อย่าง Modular Unit หรือ Modular Swab Unit อันนี้ที่รับพระราชทานมาเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งที่ทำให้การบริการของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดและยังสามารถสร้างความปลอดภัยจากความเสี่ยงให้กับบุคลากรได้อย่างมาก
พวกเราจะทำทุกอย่างเพื่อหน้าที่ของเรานะครับผมไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดได้ว่ากำลังใจที่เราได้รับเนี่ยนะครับจากฟ้า จนมาถึงทุกภาคส่วนที่ให้กำลังใจเราได้พวกนี้นะครับจะทำให้พวกเราเนี่ย มีพลังในการทำงานต่อไปครับ
มีความสุขมากค่ะ มีความสุขตรงที่ทางโรงพยาบาลของเราจะได้รับอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัย มันจะสะดวกมากในการดูแลผู้ป่วยนะคะ แล้วก็การเคลื่อนย้ายก็เช่นเดียวกันปลอดภัยทั้งพวกเราบุคลากรทางการแพทย์เอง แล้วก็ปลอดภัยในเรื่องของคนไข้เพราะเป็นจุดตรวจที่สามารถที่จะป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้เลย
ตรงนี้พื้นที่จริงๆแล้วเป็น cover way ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าทีมงานจะสามารถยกตู้คอนเทนเนอร์อันนี้ข้าม cover way มาลงในตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันซึ่งเป็นตำแหน่งที่เหมาะสม เหมือนเนรมิตมาจริงๆ ก็คือแบบลอยมาแล้วลงมาลงตรงนี้
ดีใจเจ้าว่าโอ้ท่านทรงบ่ลืมประชาชนเจ้าในจังหวัดเจียงไฮ้ใน2-3 วันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าทำสำเร็จได้เร็วมากเลยเจ้าคือทรงห่วงประชาชนเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ด้วยทั้งสองพระองค์เนี่ยทรงเป็นศูนย์แข่งการรวมพลังนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับที่ SCG ได้มีโอกาสมาร่วมนำนวัตกรรมของ SCG มาทำเป็นห้องตรวจหาเชื้อโควิด
ตอนแรกเราไม่มีห้องตรวจไม่มีอะไรเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่เราต้องใส่ชุดป้องกันตัวเต็มที่เลย ทั้งไม่สะดวกทั้งเรื่องไม่ปลอดภัย แล้วก็ใช้เวลานานเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการหาเชื้อเนี่ยมันจะต่ำมากอันที่สำคัญอันหนึ่งนอกจากที่ให้คนไข้หายกลับบ้านได้ดีนะคือเจ้าหน้าที่เราต้องไม่ติดเชื้อด้วย
ในฐานะเป็นพระสกนิกรของพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีรู้สึกซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงค่ะที่ห่วงใยประชาชน
ทำเลหรือว่าตำแหน่งที่ตั้งของโรงพยาบาลเนี่ยมันอยู่ในเขตชายแดน เพราะนั้นต้องรองรับผู้ที่จะเดินทางเข้าออกในประเทศนะค่อนข้างมากนะครับ รวมทั้งมีแรงงานทั้งชาวไทยและก็กัมพูชาเองที่มาใช้บริการนะครับ
แม้ว่าสถานการณ์โควิดจะเริ่มคลี่คลายลงแล้วเนี่ยห้องนี้เนื่องจากเป็นห้องความดันลบเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับพวกโรคทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเสมหะตรวจวัณโรคหรือว่าการตรวจหาเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่เป็นโรคที่ประจำถิ่นของบ้านเราที่มีประจำทุกปี ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ระยะยาวไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้รู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีเนี่ยทรงพระราชทานอุปกรณ์ให้กับทางพวกเรา แสดงว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นห่วงประชาชนของพระองค์ แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในยามทุกข์ยาก เพราะนั้นพวกเราเนี่ยยินดีและก็ดีใจเป็นที่สุดเลย เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่าง หาที่สุดไม่ได้นะคะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ